นะคะมาดูความพร้อมค่ะในเรื่องของการร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะคะในวันที่ 16 สิงหาคม กับกิจกรรมปั่นเพื่อแม่หรือว่า Bike for Mom นั่นเองนะคะหลายจังหวัดก็มีการซักซ้อมกันอย่างคึกคัก
ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่าการซักซ้อมก็ช่วยให้มีความพร้อมมากยิ่งขึ้นในวันจริงนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ค่ะน่ายินดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าเห็นภาพนี้แล้วปลาบปลื้มไปด้วยนะคะ เพราะว่ามีชาวบ้านที่จังหวัดปัตตานีค่ะเขาร่วมกันเดินเท้าเลยนะคะจากจังหวัดปัตตานี เพื่อมาลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่โรงพยาบาลสิริราชกรุงเทพมหานคร ซึ่งคาดว่าน่าจะเดินเท้ามาถึงในวันที่ 12 สิงหาคมนี้ละค่ะ คุณวิษณุรัตนหิรันอายุ 42 ปี และคุณปราโมทเพ็งจันทร์อายุ 30 ปี ชาวบ้านจากอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีค่ะ ได้ร่วมกันเดินเท้ามุ่งหน้ามาลงนามถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่โรงพยาบาลสิริราชกรุงเทพมหานครค่ะ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทั้งสองพระองค์ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าโดยทั้งสองคนค่ะคาดว่าจะเดินเท้ามาถึงโรงพยาบาลสิริราชนะคะ ในวันที่ 12 สิงหาคมนี้แหละค่ะในวันแม่แห่งชาตินั่นเองนะคะ พร้อมกับมีการถือป้าย อันนี้เป็นภาษาเขียนนะคะของทั้งสองคนนี้เลยนะคะ เขียนว่าเดินเพื่อแม่ของแผ่นดินด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงและสมเด็จราชินีนะเขียนข้อความแบบนี้ถือป้ายมาด้วยนะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งการแสดงออกถึงความจงรักภักดีค่ะ ต่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะ ในวันแม่ก็จะเดินมาถึงที่โรงพยาบาลสิริราชด้วยนะคะ
ค่ะ
ไปกันต่อที่จังหวัดพัทลุง อันนี้เป็นบรรยากาศของเกษตรกรชาวสวนมะลินะคะ ปรากฏว่าชาวสวนมะลิในจังหวัดพัทลุงค่ะ เร่งเก็บดอกมะลิส่งขายในช่วงเทศกาลวันแม่ หลังความต้องการของลูกค้าเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทั้งแม่ค้าในตลาดข้าราชการและนักเรียนนักศึกษา โดยปีนี้ค่ะยอดขายดอกมะลิก็เพิ่มสูงขึ้นกว่าเท่าตัวเลยนะคะ โดยราคาดอกมะลิในพื้นที่จังหวัดพัทลุงปีนี้ค่ะ ราคาดอกมะลิหน้าสวนนะคะ อยู่ที่กิโลกรัมละ 200 บาท โอ้โห นี่หน้าสวนนะคะ 200 บาท แล้วก็คาดว่าในวันแม่ดอกมะลิอาจจะไม่เพียงพอ แม่ค้าอาจต้องใช้ดอกพุดร้อยพวงมาลัยขายแทนดอกมะลิค่ะ เพื่อรองรับความต้องการของประชาชนสำหรับนำไปใช้ในกิจกรรมวันแม่แห่งชาตินั่นเอง เป็นดอกพุดก็เป็นสีขาวเหมือนกันไม่เป็นไรนะคะ
ใช่ใกล้เคียงกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะใช้ได้นะคะ
<chuckles>
ไปต่อที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ประชาชนก็นำเอาจักรยานเก่านี่แหละค่ะ ไปซ่อมแซมเพื่อเตรียมความพร้อมในกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่อย่างคึกคักเลยนะคะ โดยเจ้าของร้านสุขใจจักรยาน ชื่อร้านจักรยานก็น่ารักนะคะ ร้านสุขใจจักรยานเนี่ยบอกเลยนะคะว่าปกติจะมีลูกค้ามาใช้บริการวันละประมาณ 30-40 ราย แต่ช่วงนี้เนี่ยมีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัวเลยค่ะ เฉลี่ยวันละประมาณ 60-70 ราย โดยลูกค้าส่วนใหญ่บอกว่าต้องการนำรถจักรยานยนต์ต้องการนำรถจักรยานนะคะ ปั่นในงาน Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ รวมไปถึงใช้ปั่นเพื่อออกกำลังกายด้วยค่ะ เนื่องจากว่าช่วงนี้กระแสการใช้รถจักรยานกำลังเป็นที่นิยมอย่างมากนั่นเอง นะคะ
ซ่อมแซมกันให้เรียบร้อยนะคะสำหรับจักรยานที่ใช้อยู่ส่วนจักรยานที่เพิ่งซื้อมาเมื่อเช้านี้ท่านประวุฒิให้สัมภาษณ์บอกว่าขอให้นำจักรยานที่เพิ่งซื้อเนี่ยไปลองปั่นกันก่อนด้วย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่เอาไปปั่นวันแรกวันที่16เลยนะคะทั้งขึ้นเนินทั้งพื้นราบปั่นกันให้เต็มที่นะคะซ้อมให้เต็มที่ก่อนที่จะถึงวันจริงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันนะคะกลับมาติดตามข่าวเศรษฐกิจค่ะ
ครับยินดีครับเป็นนักปั่นจักรยานอยู่แล้วก็รู้สึกยินดีมีครั้งหนึ่งในรอบปีที่จะมีเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่มีปั่นกันทั่วประเทศเลยครับฝากถึงทุกๆคนนะฮะให้ออกมาร่วมกันปั่นจักรยานให้มากที่สุดครับเป็นกินเนสบุ๊กของประเทศไทยเลยก็ได้ครับ
ปั่นจักรยานไป ปั่นจักรยานกันทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ